สวัสดีคร
คัรับ
บมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่กันยา
ครับผม
บางยานี่รถเบาม่อนครับ กับชมพูนิก ตอนนี้เบาสักกับครูยอนะครับ เพิ่นได้มาขอแสดงความยินดีกับรถใหม่เยี่ยมอ่อง
ครับผม
ออกได้ยังมือเลยครับนี่
ออกได้มื้อที่สามครับมื้อนี้
มือที่สามโอ้ยครับมากครับ
ครับผม <laughs> ไปไปเถียงเอาครับ
ทะเบียนงามไปเที่ยงเอาบ่ยังได้
ครับผม ได้ครับ
แรปเตอร์ใหม่ล่าสุดครับโฉมใหม่นะฮะสุดนะครับ เครื่อง สามพันจักแรงมา
ครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าครับ
ป้าดเหยียบบ่ปืดปืดบ่โทษบ่
เหยียบ โอ้ยหลังติดเบาะติดเบาะเลยครับ
แม่นแท้ ถถนนบ้านเฮาอีสานเนาะบ่ค่อยดีปานใด
บ่ค่อยดีต้อง
ทางเข้าบึงกาฬยังบ่ค่อยดี สิขี่รถอันนั้นก็บ่บ่กล้าขี่ต้องขี่แรปเตอร์
บ่ บ่ได้หยอดแล้วครับบัดนี้รูดเลยครับ
เออบ่ได้หยอดลูดมาเลย
ครับผม
ครับเข้าไป โอ้คักแน่ครับ ราคาก็เกือบสองล้านล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เก้าพันครับผม
นะบ่รวมฟิล์มบ่รวมเคลือบแก้วบ่รวมต่างๆอ่า
บ่รวม ค่าแต่งครับ
อยากได้ของเขาหลาย
อยากได้หลายครับ <laughs> บ่บ่ขอจอครับบ่ขอรถเลยครับ
เออบ่บ่ขอบ่ขอต่อเขารถ ครับ อ่ะส่วนนี่คือแรปเตอร์ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้เกียร์
รถเข้ม
รถเข้มครับรถเกียร์ครับ
รถเกียร์ยี่ห้อเกียร์ครับใช่ดีป่ะครับบริษัท
โอ้ตั้งแต่ขับรถมาเว้าเรื่องนิ่มเรื่องนิ่งเรื่องหนึบกับคันนี้ครับประหยัดน้ำมันสิบสิบหกสิบเจ็ดโลลิตรครับ
อืม ครับ ท่านนี่นิ่มประหยัด เหมาะเหมาะกับครอบครัวเวลาเดินทางครับเพราะมันสินั่งนั่งสบายแม่นบ่
เหมาะครับ ครับผม ดีเซลพร้อมครับ
ดีเซลความบ่เนี่ยเอาคือเสียงเงียบแท้
ครับผม เสียงเงียบครับ
โอ้แทบบ่ได้ยินเสียงเลยเนาะ
ครับผมเงียบ
เงียบเงียบเงียบเสียง อันเอ่อราคาเท่าไหร่นี่
สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันครับ
สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันครับ
สองล้านหาแท้ทอดหาพันครับ
ทอนหาพันสองล้านหาแต่ว่าคนเริ่มใช้หลายเด้
ครับผม
ผมเห็นหลายๆน้ำถนนทองถนนหลายๆหัวก็เปิดตัวเนาะรุ่นนี้ไม่
หัวก็เปิดตัวแมนครับ
ไม่ล่าสุดครับโอ้
มันมันมันถือกว่าคู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งอะครับ
ครับผม แล้วมาตรงมาแต่งอะไรขายออกมาแล้วบ่
ถือหลายกว่า มาแต่กันอยู่บ้านครับ <laughs> อยู่ครับ
ยังอยู่อยู่บ่โอ้คือจังซี่ครับวิธีการใส่รถนี่คือเขาต้องใส่ให้มันรู้จักค่าของรถ
รถ ครับ ครับ
รถยุโรปรถอีหยังนี่เฮาไว้คือเป็นงานสำคัญคือ
สังคมครับ
สังคม แต่ว่าถ้าจะใช้ประจำเนี่ย
ครับ
มันบ่ได้เลยครับ เพราะว่ามัน
บ่ได้ครับ
ค่าบำรุงรักษาเอ้ยและถนนบ้านเฮา
แมนครับ
เดี๋ยวก็ยางบวมนี่คือยังของผมนี่เห็นบ่พวกปอร์เช่พวกอันมาแต่งพวกปอร์เช่นี่อยู่นี่
ครับ
คือแทบบ่ได้อันแรปเตอร์นี่แทบบ่บ่ขับแล้วโดนๆครับเทื่อนึง
บ่ จอดจอด
พวกเบนซ์พวก บี เอ็ม นี่โดนๆเทื่อนึงครับ
ครับ สตาร์ทไว้ถ้าบำรุงแบตเตอรี่ครับ
แม่นครับ อันนี้คือความภูมิใจนะครับในการเฮ็ดธุรกิจนะครับของพวกเฮานะครับ เพื่อความขยันความอดทน ความมัธยัสถ์และก็ประหยัดประหยัดก็ไม่ต้องประหยัดครับประหยัดแน่ก็คือต้องเฮ็ดกับสังคมนำ
ครับผม
ช่วยเหลือเจือจุนกันไปเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร บ ขอับคุณประธานครับผม
บ ครับ